สวัสดีครับพบกับเสื้อหมูเด้ง เด้งด้วย อืมเด้งหนูหนูอืม นี่
มันพักมันต้องพันกว่าบาท
Twinkle Twinkle Little Star ของออฟมานะครับมา รู้สึกเหมือนเดิม
อร่อยดีไม่ได้กินนานแล้ว
ก็สิบแบบรวม secret อันนี้คือสั่นแล้วไม่ได้ยินเสียงอะไรเท่าไหร่นะฮะ นี่ทุกคนคิดว่าได้ตัวอะไร ผมว่าได้ secret อะหรือไม่ก็ตัวนี้ หรือไม่ก็ตัวนี้อีกตัวนี้แค่นี้แหละ ไม่รู้มากทำเพลงเปิดด้านล่าง ด้านบนจบ ไม่ดูการครับพวกเราจะไม่ดูว้า เราจะไม่มองการ์ดนะทุกคน
หาแล้ว หาตัวลูกมา
แข็งมาก โอ้ซองใหญ่ เนี่ยครับซองใหญ่นะครับ มันนิ่มๆ ปึ๊บ นั่นไง ไนตี้ครับ เป็นของเอ่อ นี่ ต้องเก็บ นี่เนี่ยครับว้าว ไนตี้ไนอยู่ โอ้นึกว่า secret ถูก กล่องเบาๆเห็นฉีกเลย ฉีกอ่ะทุกคน อันนี้ ทำยังไงอ่ะ
สุพรรณก็มีนะแก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ช่วย
โอ้โห มาอย่างงามนะท่านผู้ชมมาแบบ นี่เป็นไงทุกคนสวยไหม โอ้โห แล้วการ์ดคือใหญ่มาก โอ้แล้วก็เก็บไว้มันไม่ใช่ secret อันแรกเลยเออเออเออ เพราะมันมีมงกุฎไงมันเขย่าไม่ได้ยินอะไรเท่าไหร่ นี่ต่อกันนะครับแล้วก็เปิดตื้อ ตื้อ